ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานำพสกนิกรทุกหมู่เหล่าร่วมจัดพิธีถวายอาลัยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ ตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมาณบริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดสงขลาได้เปิดโอกาสให้ประชาชนร่วมลงนามถวายความอาลัยณหน้าโต๊ะหมู่บูชาพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชโดยมีข้าราชการและพี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่าแต่งกายไว้ทุกข์มาร่วมในพิธีค่ะ และในโอกาสนี้ได้มีพิธีกล่าวถวายความอาลัยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชโดยนายทรงพลสวัสดิ์ธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาในนามของข้าราชการพลเรือนตำรวจทหารเหล่ากาชาดและประสบนิกรทุกหมู่เหล่าเพื่อเป็นการสะท้อนถึงความรักและความอาลัยของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสงขลาที่มีต่อพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชซึ่งเปรียบเสมือนพ่อหลวงของคนไทยทั้งชาติ ทั้งนี้จังหวัดสงขลาได้เปิดโอกาสให้ประชาชนร่วมลงนามถวายอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพร้อมทั้งจัดพิธีบำเพ็ญกุศลพระบรมศพทุกวัดทั่วจังหวัดสงขลาทุกวันค่ะในเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบสองนาทีเป็นเวลา สามสิบ วันนับตั้งแต่วันที่ สิบสาม ตุลาคมเป็นต้นไปค่ะ